พายุออกจากไทย แต่มรสุมยังปกคลุมฝนชุกหลายแห่งเช็คสภาพอากาศวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรกฎาคม ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปนี้ค่ะ สำหรับการคาดหมายอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ประเทศไทยจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับพายุก่อใหม่ บริเวณด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ